เกิดปัญหาเลยแจกซะเลย ทั้งกาชา และตั๋วเลือกตัวละคร ห้า ดาว แบบจุกๆ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Wuthering Waves และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ตอนนี้ทางเกม Wuthering Waves เขาได้อัปเดตแก้ไขปัญหา และพร้อมชดเชยของรางวัลให้แบบจัดเต็ม ทั้ง Radiantite สิบ เม็ดและตั๋วเลือกกาชา ห้า ดาว ในตู้ตัวละครถาวรนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยสำหรับเกี่ยวกับปัญหาการเล่นเกม และแผนการปรับปรุงในอนาคต อันนี้ผม translate เลยแล้วกันนะครับ เรียนเหล่านักผจญภัยโลเวอร์เราได้ให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับข้อเสนอแนะจากผู้เล่นทั่วโลกเกี่ยวกับปัญหาการเล่นที่อาจเกิดขึ้น เรามุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อแสดงคำขอโทษจากใจจริง เราจะทำการชดเชยเป็น Radiantite ในวันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า เวลา สิบนาฬิกา ยู ที ซี หรือก็คือ เก้าโมงเช้าของเวลาประเทศไทยนะครับ เก้านาฬิกาเขาก็จะส่งมาให้ในจดหมายสำหรับ Radiantite นะ ส่วนสำหรับเงื่อนไขการรับของรางวัล ตัวละครเนี่ยต้องไปถึงเลเวล สอง หรือสูงกว่าภายในวันที่ สาม เดือน เจ็ด เวลาตีสามห้าสิบเก้านาที และนอกจากนี้เขายังเพิ่มประสิทธิภาพฟังก์ชันการข้าม และเขาวางแผนที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในอนาคต โดยสามารถข้ามบางฉากที่ไม่สำคัญได้ หรือยาวจนเกินไป โดยจะแยกเป็นหัวข้อดังนี้นะครับ หนึ่ง ออกแบบปุ่ม ยู ไอ ฟังก์ชันการข้ามใหม่ สอง เพิ่มฉากการข้ามได้อย่างมากในเนื้อเรื่องภารกิจหลัก สาม รับรองการข้ามกล่องตอบโต้ของตัวละครนอกเหนือจากฉาก cutscene และภาพยนตร์ สี่ นะครับ เรื่องราวของสหายจะพร้อมให้ใช้งานในเกมเร็วๆนี้ของตัวละครยินหลินนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของเขา และส่วนเนื่องจากข้อจำกัดทางเทคนิคเราไม่สามารถรองรับการข้ามฉาก cutscene ได้ ขออภัยสำหรับประสบการณ์เชิงลบที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็หัวข้อใหญ่สองนะครับ ปรับปรุงประสบการณ์การต่อสู้ให้เหมาะสม โดยคำนึงถึงปัญหาที่มักเกิดขึ้นในการตอบสนองของเหล่าโลเวอร์ทั้งหมด รวมถึงการขาดสัญญาณของการลบการขาดการตอบสนอง ในกรณีที่เน็ตหลุด และก็ส่วนสามนะครับ กิจกรรมการประชุมมอบรางวัล Resonator มาตรฐาน ห้า ดาวแบบกำหนดเพิ่มเติม แล้วก็หลังจากที่เปิดตัวเราได้รับคำติชมมากมายทุกแพลตฟอร์ม และช่องทางที่เกี่ยวข้องกับการประชุมเลือกของมือใหม่ เราเสียใจอย่างสุดซึ้งเขาว่า ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะออกไอเทมพิเศษเป็นพวก Voucher ซึ่งให้โอกาสฟรีเพื่อรับเครื่องสะท้อนมาตรฐาน ห้า ดาว ที่เลือกได้ทางในจดหมายในเกมในวันที่ ยี่สิบหก เดือน ห้า เวลา สิบนาฬิกา ยู ที ซี บวกแปด หรือก็คือ เก้าโมงเช้าของเวลาประเทศไทย กิจกรรมนี้นะครับก็จะใช้ได้จนถึงปีหน้าครับวันที่ ยี่สิบสอง เดือน ห้า สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบ เก้า นาที เรียกได้ว่าต่อให้ผู้เล่นมาเล่นทีหลังนะครับก็ยังสามารถได้ตรงนี้อยู่ตั๋วเลือกตัวละคร ห้า ดาวแบบเลือกได้ในตู้ตัวละครถาวรนะครับหัวข้อใหญ่ สี่ เขาจะมีกำหนดการเพิ่มประสิทธิภาพพร้อมกับเนื้อหาที่สดใหม่มากขึ้น เขาได้กำหนดเวลาการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเติมและการพัฒนาฟังก์ชันใหม่และองค์ประกอบการเล่นเกมไว้ในขั้นตอนนี้แล้ว สิ่งเหล่านี้รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพของทรัพยากรทางศิลปะของ เอ็น พี ซี บางตัว ฟังก์ชันการแสดงแผนที่แบบ layer ใหม่ และการเปล่งเสียงสะท้อนเพิ่มเติม พวกเหล่า Echo เนี่ยจะมีตัวใหม่เพิ่มมาขึ้นในอนาคตนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไป ส่วนถ้าถามว่าเราควรจะต้องเลือกตัวละครไหนดีใน ห้า ตัวละครนี้ โดยพื้นฐานแล้วถ้าเรายังไม่มีเวอร์ลีนาก็ควรเลือก support อย่างเวอร์ลีนาก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ tier เอส เอส แล้วเขาสามารถเปิด buff sup heal ได้นะครับเรียกได้ว่าครบครันใน หนึ่ง ตัว ส่วนถ้าเราต้องการตัวละคร damage นะครับก็ให้ไปเลือกคาสโลเพราะเราสามารถเอาไปต่อยอดเข้าคู่ทีมกับยินหลินได้ เป็นเทพทีมสายฟ้า meta สายฟ้าที่โหดแบบสุดๆ แต่ถ้าเรามี สอง ตัวละครนี้แล้ว เราอยากจะเลือกตัวละครเพื่อมาอัปเกรดเพิ่มความสามารถก็เลือกเวอรีนาได้นะครับ sup จะได้มีดาว หรือเราอยากเล่นหลากหลายทีมก็ให้เลือกอังกอร์ตัวน้องหัวชมพูมีแกะตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเป็น หนึ่ง ตัวละครอวยที่หลายๆคนเนี่ยตั้งตารอและอยากได้มาไว้ในครอบครอง ส่วน สอง ตัวละครนี้เอาจริงเดี๋ยวค่อยเลือกแล้วก็เล่นทีหลังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจี้ยนชินหรือหลิงหยางจะค่อนข้างเล่นยากทีมณปัจจุบันมีน้อยแล้วก็ต้องไปหาเอ็กโคอีกฉะนั้นการที่เราเลือก สาม ใน ห้า ตัวละครนี้มาก่อนก็จะเล่นได้ง่ายมากกว่านั่นเองนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะอยากจะอัพดาวคาสโลก็ได้หรืออัพดาวเวอรีนาก็ได้แต่ถ้ายังไม่มีตัวในตัวหนึ่งก็เลือกมาก่อนและอยากได้หลากหลายทีมมากขึ้นรวมถึงทีมไฟก็ไปเลือกอังกอร์นี่ก็น่าจะเป็นมาแจ้งข่าวสารข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับสำหรับเกม Wuthering Waves หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ